สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ ก่อนเข้าไปรับชมคลิป
ก่อนเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และวิดีโอดีๆ ด้วยกันนะคะ
นี่คือล้อจักรยานไฟฟ้านะคะ ส่งมาจากปทุมธานีค่ะ ล้อนี้ส่งมาให้เซตระบบใหม่นะคะ ส่งกล่องมาให้ ส่งคันเร่ง ส่งล้อมาแล้วก็สายที่พ่วงจากกล่องไปถึงคอรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าต่อยังไงเนาะ ช่างทองจะอธิบายเกี่ยวกับการต่อสายให้ฟังด้วยนะคะ
เริ่มแรกเลยก็คือ ต่อสายมอเตอร์ สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน
ต่อสายมอเตอร์นะคะ
แล้วก็ต่อไฟ แบตก็เป็นแบต สี่สิบแปด โวลต์นะ
แบตเป็นแบตสี่สิบแปดนะคะ
หัวบวกแล้วก็หัวลบ ก็จะมีประกายหน่อยนะครับ
เป็นปกติเนาะ
ทีเดียว
มันเป็นการ spark นะคะ
แต่ถ้าเรามีสวิตช์ปิดสวิตช์ไว้เขาก็จะไม่เขาจะไม่ spark อะไรนะ
ถ้าเราปิดสวิตช์ไว้นะ
ยกเว้นเราเปิด
ยกเว้นเราเปิดเนาะ
เราค้างเราอะไรเขาจะ spark
อันนี้คือสายไฟเส้นที่ไปคอรถนะคะ จากกล่องนะ ไปคอรถนะ เป็นของลูกค้านะคะ ส่งมาให้เซตระบบให้ก็คือให้ต่อให้ทั้งหมดเลยนะ
ก็
ไปถึงลูกค้าก็จำที่เดิมได้เลยนะคะ
ตัวนี้ก็จะต่อแทนสวิตช์กุญแจนะครับ
ตัวนี้เปรียบเสมือนสวิตช์กุญแจนะ ต่อแทนสวิตช์กุญแจ คือต่อถอดสายออกก็เอาไปต่อที่สวิตช์กุญแจได้เลยนะคะ จุดนี้นะที่ช่างทองถืออยู่นะ นี่ค่ะ เวลากดก็เหมือนเราสตาร์ทเนาะ เราบิดสวิตช์กุญแจนะคะ
มันก็เปิดมาทางนี้นะเปิด
เปิด เปิด อันนี้คือเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็เหมือนเราบิดสวิตช์กุญแจแล้วนะคะ แล้วก็บิดคันเร่ง ล้อก็หมุนเลย นี่ค่ะ เนาะ ก็เป็นการส่งงานให้ลูกค้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ปทุมธานีนะ ล้อไม่ได้ไหม้นะคะ
ถ้า
แต่ส่งมาให้เซตระบบให้นะ
สมมติ ถ้าเอาไปแล้วมันหมุนไม่ถูกทางให้
ถ้าเอาไปแล้ว
ให้เซตระบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะก็เปิดสวิตช์ไว้นะครับ เปิดสวิตช์ไว้แล้วก็ จิ้มไป ถ้าเราต้องการให้หมุนไปทางไหน ก็ให้เราจิ้ม
เราต้องการให้มันหมุนไปทางไหนให้เราดูทิศทางที่ล้อนะ
อ่าก็จิ้มจิ้มแล้วเราก็ถอดออกแล้วเราก็มาบิดคันเร่งได้เลย
จิ้มแล้วถอดออกนะคะ แล้วมาบิดคันเร่งนะ ตัวทริกสีดำนะคะ เห็นไหมคะ ดูที่มือนะ อ่าแล้วจิ้มอีกครั้งหนึ่งเขาจะหมุนอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ก็คือจะหมุนเดินหน้ากับถอยหลังนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะ ดูที่ล้อนะ แล้วดึงออกค่ะ พอเราได้ทิศทางที่เรา พอใจแล้วนะคะเนาะที่ถูกต้องแล้วเราก็ดึงออกนะ ดึงปลั๊กตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะ เป็น คลิกตัวนี้ถ้าใครที่เปลี่ยนกล่องก็ให้สังเกตตัวนี้นะ ต้องมีตัวนี้นะ จะให้เราทำงานง่ายนะ แต่ถ้าไม่มีก็ทำงานได้ ก็สลับได้ แต่มันจะยุ่งยากค่ะ
ส่วน สายพวกนี้ก็จะเป็นสายไฟ หน้าปัดนะครับ สายคู่คู่เหลืองเนี่ยนะคู่เหลืองจะเป็นเปิดสวิตช์มานะครับ ถ้าเป็นไฟหน้าปัดไฟสวิตช์อะไรพวกนี้จะเป็นคู่เหลืองนะ ไฟไฟหน้า ไฟหน้าก็จะเป็นให้เราไปไล่เอาคู่เหลืองเส้นเหลืองเนี่ยนะครับ ไฟนะ อย่างตัวเนี้ยก็จะอาจจะไปเข้าสวิตช์นะครับสวิตช์แล้วก็จ่ายมาที่หลอดนะ ก็ตรงนี้ก็ไปไล่เอานะครับ หลักๆก็คือจะเป็นตัวเนี้ยสำคัญเป็นสวิตช์ปิดเปิด ถ้าปิดก็จะไม่หมุนนะ
นี่ค่ะเนาะเหมือนเราไม่ได้บิดสวิตช์กุญแจนะคะเนาะเราไม่ได้เสียบกุญแจมันก็จะไม่หมุนแต่เดี๋ยวพอเราเปิดอ่าเราเสียบสวิตช์กุญแจ
อ่าถ้าเราเปิด
บิดคันเร่งล้อก็หมุนเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะช่างทองปิดให้ดูใหม่ก็ได้ อ่าเดี๋ยวช่างทองปิดแล้วหมุนเห็นไหมคะดูมือคันเร่งดูคันเร่งค่ะเนาะอ่าเปิดสวิตช์กุญแจเสียบสวิตช์กุญแจเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ดูคันเร่งดูล้อนะคะ เห็นไหมคะ
เราก็จะส่งไปสภาพเป็นชุดอย่างนี้เลยนะ
เนี่ยเดี๋ยว
ไปให้ลูกค้านะครับ
เมียช่างก็จะแพ็คส่งไปอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนสายที่กล่อง เอฟ ซี ไม่ต้องไปถอดออกนะคะ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของเขาด้วยเนาะเนี่ยค่ะ เพราะว่าจะเซตไปให้แล้วนะคะ เซตระบบให้ทั้งหมดแล้วเนาะ ใครที่ต่อไม่ถูกก็ดูคลิปนี้ ถ้า ยังไม่เข้าใจก็สามารถส่งล้อนะคะ มาให้รีเซ็ตให้นะคะ มาให้ต่อให้แบบนี้ได้นะคะ ตัวนี้ล้อนี้ส่งมาจากปทุมธานีนะคะ เมียช่างอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอหนองเรือนะคะ เอฟ ซี ส่งมาจากปทุมธานีเลยนะ มาให้รีเซ็ตให้ล้อล้อล้อไม่ได้เสียนะคะ แต่ว่าต่อไม่ถูกเนาะก็ มาให้ต่อให้ก็ได้ค่ะ ใครที่สนใจจะส่งงานก็เดี๋ยวติดต่อที่เบอร์โทรนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ คอมเมนต์แรกก็จะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะ นี่ค่ะ
ประมาณนี้นะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ล้อหมุนแล้วเราก็ ลากันไปด้วย ล้อหมุนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เมียช่างฝากแชร์ด้วยนะคะ เป็นความรู้ดีๆนะ เกี่ยวกับการ ต่อกล่องนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ